เด็กเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่สำคัญในการพัฒนาประเทศ เป็นประชากรที่จะกำหนดทิศทางในการพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคมของชาติในอนาคต เมื่อการเลี้ยงดูและการศึกษามีราคาที่ต้องจ่าย แต่เมื่อรายได้ไม่มีพอกับการเลี้ยงชีวิต การเลือกให้มีชีวิตรอดไปได้ในแต่ละวัน กลายเป็นเงื่อนไขสำคัญของครอบครัว ที่ทำให้ชีวิตของเด็กตกอยู่ในสภาพเปราะบาง เปราะบางกับชีวิตในปัจจุบัน และเปราะบางกับปัญหาในอนาคต
ถ้าเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการเติมเต็มให้กับสังคมได้ เด็กพวกนี้ก็จะได้ข่ายเรื่องของการได้ทุนการศึกษาเพื่อให้ได้ดำรงมีกินมีอยู่มีใช้ในระดับพื้นฐานที่ไม่อดอยาก เราจะไปเติมความไม่สมบูรณ์แบบช่องว่างเล็กๆตรงนี้ให้กับสังคมของประเทศไทย เพื่อให้เด็กส่วนหนึ่งได้มีอยู่มีกินแล้วก็มีใช้ในระดับพื้นฐานที่ไม่ยากลำบากหรืออดอยาก
โรงเรียนวัดทับกระดาน อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นโรงเรียนที่เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีนี้มีนักเรียนทั้งสิ้น 310 คน โรงเรียนแห่งนี้ตั้งอยู่ไม่ไกลจากสำนักงานหงส์ไทยสาขาสุพรรณบุรีนัก ซึ่งก็เป็นไปตามเจตนารมณ์ของผู้บริหารหงส์ไทย ที่ต้องการให้ความช่วยเหลือลูกหลานของคนในชุมชนรอบๆสำนักงานสาขาหงส์ไทยทั้ง 4 แห่ง ในปีนี้เด็กๆจากโรงเรียนวัดทับกระดานจึงได้รับการอุปถัมภ์ทุนการศึกษาจากหงส์ไทยรวมทั้งสิ้น 14 ราย
การให้ทุนการศึกษาเด็กเนี่ยผมไม่กำหนด ไม่ว่าเด็กคนนั้นจะเกเรหรือไม่ดีหรือติดยาหรือเป็นเด็กดีหรือเป็นเด็กเรียนเก่งแต่ให้เข้าข่ายเด็กยากไร้ก็คือพ่อแม่ลำบากเดือดร้อนหรือพ่อแม่ติดคุกติดตารางเสียชีวิตปล่อยให้อยู่กับตายายปู่ทวดโดยที่ตายายปู่ทวดก็ไม่ได้มีงานทำก็ต้องเลี้ยงเด็กไปแบบอนาถาหรือเด็กแบบลำบาก การให้ทุนที่สุพรรณเนี่ยก็คือเริ่มเลยนะครับเป็นความตั้งใจที่อยากจะลงสำรวจเอง คือเราส่งเจ้าหน้าที่เราเนี่ยไปเก็บข้อมูลไปเอาข้อมูลของเด็กตามโรงเรียนก่อนแล้วเสร็จแล้วที่โรงเรียนก็จะมีข้อมูลมาให้เฉลี่ยประมาณ38ราย ที่เด็กยากไร้ แล้วเวลาลงสำรวจเนี่ยเราต้องการให้ทุนเนี่ยมันไปอยู่ที่เด็กยากไร้จริงๆไม่อยากให้วัตถุประสงค์มันผิดวัตถุประสงค์ไปตกในเด็กที่ไม่ลำบากเป็นเด็กเส้นเด็กยักษ์เด็กฝากหรือว่าเด็กที่ไม่ลำบากจริงๆเราก็เลยให้เจ้าหน้าที่เราเนี่ยที่เป็นผู้จัดการสาขาเนี่ย3สาขามารวมกันแล้วลงสำรวจพื้นที่ว่าตามรายชื่อเนี่ยเด็กเนี่ยเข้าข่ายอนาถาไหมยากไร้ไหมสุดท้ายแล้วยากไร้อยู่8อีก28รายไม่ได้ลำบากไม่ได้เป็นเด็กอนาถาตรงเนี้ยเราต้องการที่จะลงสำรวจให้ได้เด็กยากไร้จริงๆเพราะเราต้องการเติมเต็มช่องว่างให้กับสังคมที่เด็กลำบากนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นที่สุพรรณปีแรกก็เลยได้มา14รายที่เป็น14รายเพราะไปเจออีก6รายที่ไม่มีรายชื่อแต่ลำบากหรือเกินเราก็เลยให้ทุนเพิ่มไปอีก4รายกลายเป็น14รายของสาขาสุพรรณบุรี
วันนี้ที่บ้านของฟ้าใส บ้านโฟก บ้านไข่มุก และบ้านเนย มีทั้งครูและพี่ๆจากหงส์ไทยมาเยี่ยม เพื่อไถ่ถามถึงชีวิตความเป็นอยู่ และความต้องการการช่วยเหลือในด้านอื่นใดอีก
บอกใครเลยนะ มีกระเป๋าหงส์ไทยมาแจกด้วย อันนี้เรื่องจริง
โอ๊กลูก อยู่แม่สวัสดีค่ะ
ส่วนหนึ่งของหงส์ไทยที่การแจกทุนตรงนี้นะคะ ไปโรงเรียนแต่ละวันละวัน
ทุนการศึกษาที่หงส์ไทยมอบให้ทุกๆเดือน จะนำไปสู่การช่วยเหลือที่ไม่ใช่แค่ตัวเด็ก แต่ยังช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับคนในครอบครัวด้วย
อ๋อ ก็ยังได้แบ่งเบาภาระครอบครัวเนาะ แล้วก็ในเรื่องการเรียนการสอน อาหารการกินก็ ก็มีส่วนนี้ด้วย
โครงการเนี่ยตั้งใจว่าให้ไปตลอด เราก็สำรวจทุกปี ถ้าเกิดพ่อแม่เด็กดีขึ้นสิทธิ์จะยุติทันที เกิดพ่อแม่เด็กตั้งหลักได้ ไม่ลำบาก แล้วก็พอเลี้ยงดูให้คุณภาพชีวิตของเด็กดีขึ้นแล้วเนี่ย สิทธิ์นั้นจะยุติทันที แล้วก็เอาไปให้สิทธิ์ที่เด็กที่ลำบากต่อไป ก็จะทำอย่างเนี้ยทุกสาขาจะเคลื่อนไหวเป็นอย่างนี้ไปตลอด เกิดสมมุติเรามีอยู่ที่ 10 สาขา ทุนการศึกษาจะมีถึง 500 สิทธิ์ ก็คือ 1 สาขาต่อ 50 รายของเด็ก มี 10 สาขาก็เท่ากับ 500 สิทธิ์ ก็จะให้อย่างนี้ไปทุกๆปี ทุกๆปี ทุกๆปีตลอดไป
ทุนการศึกษาของหงส์ไทย แม้จะเป็นทุนการศึกษาทุนเล็กๆ แต่เป็นการให้ที่ต่อเนื่องทุกเดือน ด้วยความมุ่งหมายเพื่อให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเด็กๆในวันนี้ไม่ลำบากไม่เดือดร้อนมากนัก รวมถึงต้องการช่วยให้ครอบครัวของเด็กๆ ได้ตั้งหลักและตั้งตัวได้ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นในอนาคต นี่คือเป้าหมายอันสูงสุดของการให้ทุนการศึกษาของหงส์ไทย
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเราไม่ได้ทำเพื่อเราต้องการให้สังคม ยกย่อง แต่เราต้องการทำเพื่อเติมเต็มสังคมที่สังคมขาดหายไปมากกว่า
ก็ขอบคุณทางบริษัทที่เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษาแล้วก็เยาวชนไทยนะคะ ในการสนับสนุนทุนการศึกษาก้อนนี้ขึ้นมานะคะ ให้กับเด็กๆ เพื่อให้เด็กๆมีแรงผลักดันในการใช้ชีวิต แล้วก็มุ่งมั่นในการศึกษาเพื่ออนาคตที่สดใสสืบต่อไปค่ะ ก็ขอบคุณทางบริษัทนะคะ ที่เล็งเห็นความสำคัญในตรงนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ